นี่ครับ ขออนุญาตเปิดเพลงเพื่อความมัน เพลงอะไรดีขอหนึ่งเพลง เพลงนี้เลยล่าน นี่ ไม่มีไม่มี ไม่มีฟรีครับ ไม่มีฟรีนะ อันนี้พี่สเตฟานโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะคนดู คือตอนแรกแบบหนูอยู่คนเดียวอ่ะ
ความรักอ่ะจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะมีคนสองคน แต่ความรักอ่ะจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้ามีคนสอง
ไม่ เออตีไม้ขาวไม่ติดสักทีเนี่ยยี่สิบสามทีแล้วเนี่ย ยังไม่จบครับยังไม่จบ วันนี้น่าจะจบ อันเนี้ยหนูทำไม้อัดไม่เป็นเว้ยแม่งต้องไปฝึกละ เดี๋ยวแม่งต้องไปฝึกละ อันนี้เขาต่อยอ่ะ อุ้ยคนดูตอนนี้เขารีขึ้นมาหมดเลยหนูแบบใจหายเลยแบบ ใจหายอ่ะ นุ่งตัวคนรออะไรอ่ะ เนี่ยมีพี่สเตฟานนอน นอนสลบอยู่
Wait till you fall asleep. Then I'm gonna take everything that I
อันนี้พอมีพี่สเตฟานหนูเริ่มใจชื้นขึ้นมาละ อันนี้ไม่น่ามีอะไรมาก อันนี้น่าจะโดนต่อย ร้อนด้วย อากาศร้อนมาด้วย
ไม่ต้องกลัวหรอกฉันไม่ได้มาหลอกแต่ให้นอนกอดแค่นั้นมันไม่พอขอร้องเธออย่าน่ารักกันไปเลยรู้บ้างไหมฉันเริ่มจะทนไม่ไหวเอาจริงๆฉัน
สมแล้วที่ฝึกไม้ในสตาร์คอมมูมา
ฉันจะทำให้ nasty เตรียมใจไว้ให้ดี I put you on a sweet dream เธอวางใจได้เลยคนดีแต่ไม่ต้องทำเป็นเขินแค่หลับตาและปล่อยให้ฉันเป็นคน Fantasy Fantasy เธอก็บอกว่า right on me right on me But I just wanna suck on it suck on it Ooh, and it's on, it's on repeat. Wait till you fall asleep, then I'm gonna take everything that I need. ดึกดื่นจังหวะนี้อยากให้เธอ
นี่เพื่อนตาย
Let me suck your soul, baby we play the role, yeah yeah yeah. ขอให้เธอหลับฝันดีหลับตาลง
นี่ไง หมด หมดนะ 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 คมปะ คมปะ หมดละ มันมีช็อตแบบ พวก โปหรือเปล่า ไม่ได้โปครับ มันมีช็อตแบบ ในไฟอันนี้อยู่อ่ะ เดี๋ยวหากัน
เธอจะรู้ไหมว่าเธอน่ารักโดยไม่ต้องพยายาม
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ซ้อม เอ๊ะหนูอัดไว้เยอะมากอ่ะ หนูไม่รู้ว่าแบบ ขาย setting เลย เออ เดี๋ยวขาย setting อันนี้ปะวะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ปะวะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ มันอยู่ไหนวะ อันนี้เหรอ ไม่อะแต่ว่าช็อตแบบ ช็อตหลังๆมันไม่ค่อยมีอะไร ช็อตนี้ไม่ค่อยมีอะไร
Take everything that I need.
ช็อตเนี่ยพอพอพออยู่ตรงหน้าคุกเสร็จก็มาเติมเพื่อน
Let me suck your
แต่ไม่ค่อยมีอะไร
we play the
เนี่ยหนูอุ้มศพเขาไม่ติดเลย
ขอให้เธอหลับฝันดีหลับตาลงเท่านั้นจะไม่ไหว
อุ้ยอันนี้โหม่งหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าโหม่ง
I'ma make you feel. Let me suck
อันนี้พลาดนิดหน่อย
baby, we play the role, yeah, yeah, yeah.
อันนี้หนูยาวเลยหนูเห็นเขายืนนิ่งหนูก็เลยอีโม ช็อตอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมีแค่นี้แหละ แล้วก็แพ้ไฟเนี่ยแพ้ เดี๋ยวหนูน่าจะไปหมู่ไม้ตาย ถ้า ไม่ไม่มีอะไรผิดพลาด เนี่ยหนูพยายามจะเอาศพเพื่อนอ่ะอุ้มไม่ติดอ่ะ ไม่น่ามีอะไรละหลังจากนี้น่าจะหม่งไม้ตาย